I'm crafting.
มีคนหลังผม น้องหนึ่งน้องหนึ่ง มาตรงผมน้องหนึ่งละ
เปิดตีเปล่าวะน่ะ
ไม่รู้อ่ะ แต่น็อกหนึ่งอ่ะ ซิปออก
โดนไป40ขาดอ่ะ
ตายตายตาย
ที่เดียวกัน
ขอซับก่อนได้ปะขอซับก่อนได้ปะ
เอาแบบ
Friends.
กูดาวแล้ว skill
ปั๊มอยู่ปั๊มอยู่
ขาดก็แตก
กูดาวกูดาวกูดาว
อุ้ยเกือบตาย
Recharging shields.
10 วิ
ปั๊มนะผมปั๊มนะ
เดี๋ยวรับให้เดี๋ยวรับให้
Go over there.
ไม่มีเลือดว่ะ
เจ็บ จำขึ้น ผ่านอยู่ข้างบน
Still over there.
จำไปหนึ่ง
ตินะ
หนึ่ง
สับเลยสับเลย
The game's afoot. Took out an enemy. At last, a kill that reminds me of my Thunderdome days.
ไปไหนแล้วอ่ะ
เฮ้ยมีคนชิปมีคนชิปมา
มันไปนี่ เอาหลังรับหลังแล้วเออรับหลัง
drop มัน drop มัน drop หลัง drop ขาดก่อนจะแตก
ผ่านจะน็อก ผ่านน็อกผ่านน็อก น็อกคนละหนึ่งพี่เดียว
โอ้โหทำไมตรงนี้ที่สองอ่ะ
ก็น็อกคนละหนึ่งก็คือข้างเราหนึ่งฝั่งหนึ่งฝั่งนู้นหนึ่ง
อ๋อ ผีกับ บัง
เฮ้ยถอยนะพี่วีเลือดพี่วีเลือด
ปั๊มเสร็จพอดี เซ็งว่ะ
ถอยนะ
เกือบได้น็อกสองเออออกเลย
มันชุบละไปเลย
เออปั๊มเสร็จพอดีเมื่อกี้ งั้นน็อกสองแล้วก็เหลือหนึ่งหนึ่ง
อยากไปยิงว่ะ
เรามีกี่คิวอะ มันมีคนชุบอ่ะ
เป็นไปยิงแตก
นี่โดนมาแล้วโดนมาแล้วยิงฟรียิงฟรี เฮ้ยใครวิ่งอยู่เนี่ยข้างล่างเนี่ยนี่นั่นนั่นหนึ่งสองไป จะน็อกจะน็อกคนนี้ สวยสวย
สวย เฮ้ยข้างล่างตรงนี้ข้างล่างตรงนี้มี
มีอีกสองมีอีกสองเอ๊ะฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย ซ้ายเจ็บซ้ายเจ็บตรงซิปตรงซิปเจ็บ
ขวา101ขวา101
ปั๊บไอพี่ไปชุบพี่ไปชุบพี่เด้อ ทำไมมีคนลงมาจากบ้านหมดเลยอะไม่มีใครอยู่ข้างบนสักคนวะ โอ้โหผมตายเอ้ยปัก เข้าเลือดเข้าเลือดไอ้นั่นข้างหน้า
ไป
กลับแล้วขึ้นข้างบนกลับขึ้นข้างบนเดี๋ยวผมเล่นข้างล่างเองผมกลับง่ายน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
กลับบ้าน
มาตามมา เล่นข้างบนคนหนึ่งนะ หน้าผมน็อกหนึ่งละน็อกสองน็อกสอง
ผมตาม
คนท้ายคนท้ายคนท้าย หมดหมดหมดกลับที่เดิมกลับที่เดิมโอเค เฮ้ยไม่กลับที่เดิมไม่ได้แล้วต้องเข้าวงว่ะ อีแบกได้ไหมอ๋อเข้าฝั่งนี้ได้มาฝั่งนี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 ้
เมื่อกี้พี่ได้ยินเสียงตรงนี้นะเว้ยแก๊สอ่ะ
ใช่มาตายแล้วมาตายแล้วตีแกแล้วผมยิงหมดละ
อ๋อโอเค
ขยับขยับมาฝั่งนี้ มาขยับมา
กำลังไปตามไป
มีคน หนูน้อยเจอหนูน้อยคนหนึ่ง ตรงนี้หลังนี้ มาตามมายังตามมายัง มานี่พี่กลางวงหนูน้อยอยู่นี่
กำลัง
โอเคโอเค
ตามผ่านไม่ทันใจเย็น
ไม่ มันกลัวคนมาเอาโพก่อนไงต้องรีบเอาเคเบิลนะ มีคนซิปมามีคนซิปมา ตรง airdrop ตรง airdrop ซิปมาละซิปมาละเต็มที่ ก็แตกหนึ่งเจ็บอีกหนึ่ง ตรง airdrop ตรง airdrop พี่เดียนตีได้นะ
ผ่านเข้าเรื่อง
ไม่มีไอติม
จะน็อกต้องสวย
ผ่านน็อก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 
พยายามมาตรงผมได้ปะ
หมอก่อนจะแตก เฮ้ยมันยิงกับที่อื่นยิงกับที่อื่นชุบเลยครับชุบเลยชุบเลย
หมอ หนูน้อยหนูน้อยสวย กับโพกับโพ ที่ท้าย
Only one other squad left, friend. Let's win.
มาบ้านผมนะ
เฮ้ยแป๊บนึงนะเพจกรอบแป๊บ
เอ้ยมีคนอยู่บ้านผมมีคนอยู่บ้านผม
แป๊บนึง
ขึ้นมาละ น้องหนึ่งน้องหนึ่ง
ถอยได้ว่านั่นถอย
ได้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 น้องหนึ่งดันมาเลยดันมาเลยมันน้องหนึ่งละ
ตามไปตามไป
ชุบละชุบละชุบละเร็วๆเข้ามาเข้ามา ไอ้เหี้ยชุบเสร็จละ น้องอีกน้องอีกรอบหนึ่ง
โอเคเข้า
ข้างบนบ้านคนหนึ่งนะบนบ้านคนหนึ่งนะ ชุบอีกปะ
ชุบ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 
เอาดิ
ขึ้นบ้านนี้ขึ้นบ้าน
ขึ้นละขึ้นละ
หนึ่งหนึ่งผีหนึ่ง
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ตายแล้ว โอเค
สวย
ตรงนี้ใช่ไหมที่จะลงอ่ะ
มา กับเรานะ
ใช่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 
โอเค เรียบร้อยมีทหาร
ได้ได้ได้ผมโดดได้ผมโดดได้
ร่วง
เออ
เฮ้ยพี่เดียวเอาปืนด้วยดิพี่
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ผมไม่ปืน
เดี๋ยว
ไปปืน
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
ออกซ้ายออกซ้าย เอ้าซ้ายมีคนแล้วนี่
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ได้
เชี่ยมันมาแล้วเนี่ยมันมาแล้วเนี่ย
ได้ปะ
โอเค
โอเคสมองตัด
ไปนู่นไหม ผมดูทรงละ
ยังไม่มีคนฟาร์ม
ป่ะโอ้โหเมื่อกี้ปุ่ม E พี่เดียว auto แน่เลยวะ สองปืนเก็บไม่ได้สักปืนอะ เฮ้ยข้างหน้าเลย
น่า
นี่เห็นไล่มาละไล่มาละ โอเคมีใครเก็บเดี๋ยวผมเก็บเหรียญเดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ยหน้ามาละหน้าผมเลย นี่ เข้าเลือดจะตายตัวหนึ่งฮอริซอน ดับละดับซ้าย ซิปขึ้นข้างหลังข้างหลัง จะตายอีกหนึ่งจะตาย
เจ็บโอ้ ว่าไง
ไม่ถึง skill ไม่ถึง
โอ้ยเจ็บสองตัว
น็อกน็อก น้องหนึ่งพี่
มีที่มา
มีสองทีตั้งแต่แรกอะเพื่อน
โลมาก
น็อกน็อกน็อก เดี๋ยวผมชุบเพื่อนนะพี่เดียขึ้นมาข้างบนได้ปะ
ก็ไปกล่องให้ก่อน
ไม่มันชุบมีที่ชุบอยู่ ขึ้นมาข้างบนพี่มันเหลือตัวหนึ่งฮอริซอนฝั่งนี้ หนีละ หน้าผมอะ แต่ตอนนี้หาไม่เจอ เดี๋ยวรอใส่ก่อนให้ผมนะถ้าผมลงไปดู เฮ้ย เอ้า ฮอริซอนน็อกแล้วนี่
นั่งอยู่นั่งอยู่ ก็แตก จะน็อกจะน็อก
ใช่ ปัดทางไว้อะผมดูผิด
ไม่ดับไม่ดับเกิดขึ้นแล้วนะ
อยู่นะ น่ะน่าจะสองตัวเลย
ตรงนี้กับตรงนี้ใช่สองตัว ไปไหนอะพี่ ไม่เอาไม่เอ้ยตายฟิลูด
สามตัวนะสามตัวนะ
ฟิลูดโชว์มันทำไมอะพี่ น้องหนึ่งน้องหนึ่งอ่ะทีนี้รูดเลย
โอเค
รูดโชว์หน่อย
จะชุบแล้วจะชุบแล้ว
ตี หลักตีใหม่หลังมา
โอเค เป็นนิวคาสเซิลนั่นชุบอยู่
พี่คูดาว
น็อกหนึ่งนะอีกตัวหนึ่งก่อแตก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อีตีมาอีตีอีตีไม่ยัดละอีตีไม่ยัดละ
มันชุบอีกละ มันชุบละมันชุบละ อีกที่หนึ่งขึ้นข้างบนละเดี๋ยวผมเข้าประตูนี้นะ ไอ้นั่นน็อกสองรอบละแวนเทจไอ้ <laughs> นิวคาสเซิลเกือบตายโดนซ้ายยิงอะ havoc แรงมาก
มันยิงกันมันยิงกัน
เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวขึ้น ปั๊บผมรีแป๊บนึง
อยู่นี่อยู่นี่
ขออีก8 วิ นี่ข้างหน้าเลย
น็อกหมดไปละทีหนึ่ง
เอาไหมหรือว่ายังไง
เอาเลยปะ
เอา
มีซ้ายด้วยนะซ้ายตัวนึง
ตัวผ่า
น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง
เจ็บไปหนึ่ง
ขอได้นะ
สวยสวยสวย ดันนะดันนะ
โอ้เจ็บมากๆเจ็บมากๆไอ้ตัวผ่านอะ ผ่าซ้ายยังผ่าซ้าย
ผมจะฮะ
ไม่ยัง
สุดท้ายสุดท้าย
ไม่ได้ยินเสียงวะ
นี่ หนีละหนีละ
อันนี้ผมซ้ำนะ
หน้าผม
เห็นปะ
เฮ้ย
ที่ใหม่เหรออุ้ยเป็นเพจที่ใหม่
น่าจะใช่
เนาะ
ตายหมดนะที่เดิมอ่ะ
โอเค
นี่ฝั่งนี้เจอละ อ๋อไม่ใช่คนเดียวอ่ะพี่มันจะสอง อ๋อโอเค ไม่ไรเข้าฝั่งนู้นก็ได้เข้าฝั่งนู้นก็ได้
ฝั่งไหนขวาอ๋อ
โอเค ไม่ไรฝั่งเขาผมมีฮิตอยู่ มาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
เอาปะ
ที่ผู้ชายโดนชาร์จข้างหน้า ระวังซ้ายนะไอ้ที่แวนเทจอ่ะ
เป็นเพจจะวิ่งกลับมาเล่นเราไหมเนี่ย ไม่น่ามา
ราคาระวัง
หน้าผมหน้าผม เคลียร์ละ โอ้โหเฮียโคตรสวยเดี๋ยวกลับก่อน
ซ้าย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 70
เดี๋ยวกลับก่อนผมกลับก่อนนะแป๊บนึง โอ้โหเฮียตีหลังมาอีก
โอ้ออกไม่ได้
กลับมาเพื่อน ซิปขึ้นมาแล้ว
สบายมา ผมลืมป่ะ
เพื่อน ผมแย่ละ
ครับผม
ผมแย่ละโอเค
เข้าไปแล้วปะ
เอาแล้ว
ข้างบน
อยู่บนหัว
ออกเลย
นะข้างบนนะข้างบนข้างบนเหลืองๆขยับเข้าไปอีกได้ไหมวะ
โอเคโอเค
ข้างในมีคนหรือเปล่าไม่ได้ดู หมดละยา
ผม แบ่งได้แบ่งอันนี้ได้อยู่
มีปะ ไม่หมายถึงว่าเมดคิดอะไรพวกเนี้ยมีไหมโอเค
ไม่คิดไม่มีเลยฮะ
เพื่อนมีแบตกี่อันอะ
แบตเหลือสองอันครับ
เก็บเลยเก็บเลยผมมี3
มันมีอยู่เนี้ยปะแก
ใช่อยู่ข้างบนบ้านเรา แต่ยิงไม่ได้เดี๋ยวหลังยิง
บนบ้านผมสามารถมันลงแล้ว
หลังมัน ตรงนี้ยิงกันตรงนี้ยิงกัน
ลงมาอยู่
นี่เสียงซิป
สลายขึ้น
เฮ้ยหลังมา ตรงนี้
โอเค
คราฟได้ไหมไอ้ตรงข้างหลังเนี่ย ไอ้พวกนั้นไปยังวะ อ๋อยังยังไงวิ่งออกมาละตัวหนึ่งยิงพร้อมกันปะ1
มีนะ
2ไป
มุมผมยิงไม่ได้
น็อกน็อกน็อก ซ้ำโอเค
ผมชุบนะ
ครับเลยครับเลย
ก็ผมค้านนะพี่
เฮ้ยหน้าผมเลยใกล้ๆเลย
ตอนนี้ผมค้านอยู่
อู้ไม่ก็โอ้โดนอีกตีหนึ่ง เนี่ยโคตรสวย โอ้ยเจอบนหลังคายิงตอนแรกดูไม่มีไอ้เหี้ยเพิ่งมา ดับละ <laughs> ไอ้นี่เลยยิงผม มาฮิรุ
ผมจะ แคนเซิลผมกดผิด